ทางบ้านดู
โห นี่
แล้วมันดูสีมันขนมปังน่ากินนะ
เป็นแบรนด์อะไรคะอันเนี้ย
i bloom ค่ะ
ได้ใช้ I love you ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toys รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวของเล่นทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับผมและนี่คือรายการ Epic Girl Toy นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคือให้เดาใคร
อาจจะเป็นพี่เบิร์ดธงชัย
<laughs> พี่เบิร์ดคงเล่นสกุชชี่มั้งพี่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษน้องเขานะครับสะสมสกุชชี่เยอะมากแล้วก็รู้จักแบรนด์ต่างๆเชิญพบกับน้องยาดาครับผม เฮ้ยเล่นเหมือนที่ทับทิมตอนนั้นเลยมาแห่ด้านหลังอย่างเงี้ยอีกแล้วนะครับวันนี้น้องยาดาครับเป็นผู้เซียนสกุชชี่นะครับผมนะเดี๋ยวก่อนอื่นไอ้พวกที่ข้างตั้งข้างในเนี้ยทาง Epic Toys ได้มา
ซื้อมา
ขโมยมาพี่ อันเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะครับคือแจกเพื่อนๆทางบ้านนะแต่อันเนี้ยไม่แกะเพราะว่าเดี๋ยวแบบเหมือนกับว่า
เฮ้ย
Epic Toys เอามาบีบเล่นแล้วไม่แจกมันไม่โอเคพี่ให้แบบกล่องนี้ไปเลยครับทั้งกล่องเลย อ่ายาดามาโชว์เลยมีอะไรบ้างวันนี้
นี่ ที่นี่ค่ะ
อุ้ย
นี่ เหมือนอันที่แจกเลย
เหมือนที่แจกเลยครับอ๋อมันคืออะไรมันคืออะไร
อะไรวะเรียกว่าอะไร
ครัวซองค่ะ
อ๋อครัวซองที่มันอยู่ในครัวไงพี่แล้วมันร้องเพลงได้ครัวซอง
ไม่ได้ของซองที่ใส่ของนักเรียนไง
อ๋อ
เฮ้ย ว่าตองขนมนี่แหละ
มัน
โชว์พี่ๆเขาดูโชว์ให้พี่ๆเขาดูหน่อย
อันนี้แกะได้เลยเหรอ
อันนี้ของน้องเขาแกะเล่นได้ครับก็อันนี้ถือว่าเป็นเป็นแรเป็นเลยครับอันเนี้ยอัน
อันนี้ของน้องอันนี้
แรค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นแรนะครับแรเป็นของที่หายากเชิญน้องยาดาแกะให้พี่ดูหน่อยทางบ้าน
อืม อืม โอ้ นี่ ดูถึงความ slow มัน นี่
อุ้ยเหมือนแป้งแป้งขนมปังจริงเลย
แล้วมันดูสีมันขนมปังน่ากินนะถ้าไปวางเหมือนเดิมนะครับพี่ก็คงหยิบไปกินโดยไม่รู้ตัว
จะกินตลอด นี่มันคือแบรนด์อะไรเอ่ย
มันคือแบรนด์ของภูนิมารุค่ะ คือมันก็จะมีกลิ่นที่หอมค่ะ แล้วก็น่ารักและ slow ค่ะ
slow คือการคืนตัวของมันครับ
แต่มันฟินนะ
เอาพี่วาทำพัง พี่วา
พี่จะค่อยๆดึงกลับมา
อ๋อ
reverse น่ะ
อ่ะมาที่ชิ้นต่อไป ยาดา มีอะไรอีก มีสต็อกของอยู่ข้างล่าง
ลูกพีชค่ะ
ลูกพีช อันนี้เป็นยังไงบ้างคะยาดา
ก็จะเหมือนตัวนั้นค่ะ
เฮ้ยเหมือนตัวที่แจกเลยเหรอ
เหมือนกันเลย แต่คนละไซส์ใช่ไหมเป็นแบรนด์อะไรคะอันเนี้ย
ค่ะ i bloom ค่ะ
ได้ใช้ I love you ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นแบรนด์ที่เออหายากค่ะ
หายาก
แล้วก็จะผลิตมาทีละน้อยค่ะ
ให้พี่ทับทิมบีบผมรู้สึกเป็นไงมันเหมือนอันนั้นไหม
นี่
อืม
โห ดูดิ slow มาก
อันนี้ก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
อืม อันนี้เป็นกลิ่นพีชเลย มาดูที่ชิ้นต่อไป มีอะไรบ้าง
โอ้ย
เฮ้ย
เยอะไปหมดเลย
เริ่มที่อันนี้เลยดีกว่า น่าสนใจ
หิวแล้วสิ
<laughs>
อันนี้มันก็หายากแล้วค่ะ
นี่แหละ
อันนี้มันเป็นสีมุกค่ะ
มันจะเป็นแบบ อ่า มีมีวิ้งวิ้งเป็นมุก
ให้น้องยาดาแกะโชว์ทุกอันเลย
นี่ซาลาเปา
มีสลักชื่อด้วยครับภาษาจีน
อ่านว่า
ไม่ใช่ชื่อ
ญี่ปุ่น
ซาลาเปา
<laughs>
ก็มันคือซาลาเปาครับก็เลยเอาซาลาเปา
ข้างในมีไส้ปะคะ
ไม่มี
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันแบบเร็วๆนิดนึงนะดูดินะมันไม่ค่อยมัน slow แบบกลางๆอ่ะพี่บาดูดิ
ให้น้องยาดาบีบ
อ่าน้องยาดาบีบโชว์
บีบสไตล์เซียสกุชชี่ค่ะ
อืม
นี่โชว์โชว์ชิ้นต่อไป
นมอะค่ะ
อันนี้ของยี่ห้ออะไรเอ่ย
ฮายารุค่ะ คืออันนี้ค่ะมันก็จะ ไม่ออกแนว slow มันจะออกแนวน่ารักค่ะ แล้วสายมันก็จะยาว
มีเป็นสร้อยด้วย
อันนี้เอาไว้เป็นห้อย
อ๋อสายอันนี้คือห้อยคอ
อ๋อพี่ห้อยได้ไหมครับพี่ลองห้อยดูได้ไหม
เล่น เอาผมไปห้อยคอ
ทำอะไรของน้องเขาเนี่ย
พี่ไม่กล้าห้อยครับพี่กลัวสายขาดครับผมไม่ห้อยครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ มันสามารถห้อยได้ค่ะ
อันนี้กินเหมือนนมมากชอบ
ไปที่ชิ้นต่อไปครับน้องยาดา
ชิ้นนี้แล้วกัน
ลองเลยดีกว่าอันนี้เป็นแบรนด์อะไรคะ
ลูซิโอค่ะ
แค่แด
แบรนด์นี้มีเอกลักษณ์พิเศษอะไรครับน้องยาดา
อืมมันก็จะไม่ค่อย slow ค่ะ แต่ว่าเขาจะทำออกมาแบบชิ้นเล็กๆเอาไว้ห้อยได้ค่ะ
อ๋อจะทำเป็นแบบพวงกุญแจ
อ๋อห้อย ห้อยหูอย่างนี้ป่ะแบบตุ้มหูอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โหใหญ่
ไม่ได้ค่ะ
มีพวงกุญแจมาให้เอาไว้ห้อยแบบน่ารักน่ารัก
ไว้แบบห้อยมือถือกุญแจบ้านตะหลิวหม้ออย่างเงี้ยทำอาหารก็
ใช่
มีเตาแก๊สไปด้วยนะเพราะไม่มีไฟ
มาที่ชิ้นต่อไปดีกว่าค่ะน้องยาดา
เอาอันนี้ค่ะ
เห็นเหมือนเป็นเค้ก
แต่จริงๆแล้วเป็นสกุชชี่
หายากค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
i bloom ค่ะ
i bloom อีกแล้วนะครับ
นี่โอ้โหน่า
ลองดมกลิ่นค่ะ
รัก กลิ่นแบบ
อืมกลิ่นเค้กเลยอ่ะ
กลิ่นเป็นเค้ก
อืม
อันนี้ slow ไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
นิดหน่อย
มันจะมีสามสีแต่ว่าสีนี้จะ
กึ่งกลาง
slow น้อยสุดค่ะ
อื
นี
ม
่
อันนี้กึ่งกึ่งแรไม่หรือเป็นแรเลย
อันนี้แรเลยค่ะ
แรเลยครับ
นี่ของแรมาดูที่ชิ้นต่อไปดีกว่าคิตตี้
คิตตี้ที่ตามมอเตอร์โชว์ไหม
อืม
นั่นมันพิตตี้
เทียบจิมชอบคิตตี้มากครับคิตตี้เป็นแมวอ้วน
ฮะ
อันนี้ค่ะมันหายากแล้วค่ะ มันก็มีเอกลักษณ์คือสายมันจะยืดได้ค่ะ
นี่สายเป็นยางยืด
เอาไว้แขวนโทรศัพท์ค่ะ แต่ชิ้นนี้มันจะไม่ slow แต่น่ารักค่ะ
แต่น่ารักค่ะ
มันจะมีเป็นเออเชอร์รี่ แล้วก็มีเมลอน แล้วก็แอปเปิลแล้วก็มีแบบผลไม้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อมีเป็นผลไม้ทั้งหมดไอตัวนี้จะเป็นเมลอนมาดูที่ชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้าย
ไม่มีแล้วค่ะ
นี่ไง
อ๋อใช่
อย่าลืมเยอะเยอะจนลืมเยอะจนลืม
อันนี้มันจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นไม่มีแบรนด์ค่ะ มันนี้มันก็จะไม่ค่อยมีลักษณะพิเศษค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อย slow ค่ะ
อ๋อแต่มันน่ารัก
ค่ะ
พี่ขอถามนิดนึงเด็กที่เล่นสกุชชี่เนี่ยเขาชอบความ slow ใช่ไหมเป็นส่วนมากใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ คือเมื่อก่อนมันจะวิวัฒนาการมาจากไอ้ลูกบอลที่มันบีบๆเล่นอันนั้นนะคะ
อ๋อลูกบอลที่หมาชอบเอามาคาบเล่นใช่ไหม
อ๋อแล้วเด็กเอาไปคาบเล่นแล้ว
ไม่ใช่
ดันชอบ
แต่ว่าแบรนด์แรกที่ผลิตเป็นแบรนด์เบรโดค่ะ เป็นแบรนด์ของสิงคโปร์ค่ะ
อ
อื
ื
มอันนี้พี่จะแจกทางบ้านเนี่ยชิ้นแรกก่อนยาดา
ม
อันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะคะ
โอ้
อันนี้
ต้องเป็นรางวัลใหญ่เลยพี่วาเพราะอะไรครับถึงเป็นรางวัลใหญ่เพราะอะไร
เพราะมันใหญ่
อ๋อโอเคจบ
อันนี้เล็ก
อ๋อ
อันนี้ค่ะมันจะมีเอกลักษณ์ค่ะ เพราะว่าเขาจะผลิตมาสามไซส์ค่ะ คือไซส์กลางไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ค่ะ แต่ว่าไซส์ใหญ่ค่ะ
อืม
เขาจะผลิตมาสองครั้งแล้วแล้ว ซึ่งสองครั้งมันก็จะแบบว่าหมดสต็อกอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาก็เลยผลิตมาครั้งน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ มันก็หายาก
ชิ้นแรกที่แจกน้องๆทางบ้าน
รางวัลใหญ่นะคะอันนี้
เนี่ยครับที่จะแจกนี่เหมือนน้องของน้องยาดาเลยเนี่ย
ใหญ่
มันจะมีสีที่ตรงนี้เป็นขั้นสีเหลืองแล้วก็ช็อกโกแลตกับเป็นสีชมพูแล้วก็สี
ปกติ
original ค่ะ
อืมมีหลายสี ตัวนี้ก็คงเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นแบรนด์อะไรเอ่ย
แบรนด์เดียวกันค่ะพูนิมารุค่ะ
โพนี่มารุ
ชิ้นต่อไปที่จะแจกนี่เลยนี่ที่ผมไปบีบบีบไง ทั้งหอมทั้งน่ากิน ตัวนี้เลยใช่ไหมที่บีบ
คนละตัวค่ะ
หน้าแตก
วายวาย
<laughs> อันนั้นมันจะเป็นของ i bloom แล้วมันก็จะเป็นแบบว่ายาวๆค่ะแต่อันนี้มันจะแบบกว้าง
แค่รูปร่างก็ไม่เหมือนแล้ว
ชิ้นต่อไปเลยที่แจกน้องๆหมีหรือหมู
หมูค่ะอันนี้แหละแล้วครับผลิตเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ได้อีกไหมครับเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
ก็ได
อืม
้
อันนี้จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ
แล้ววันนี้ข่าวดีแจ้งน้องๆเร็ว
ขอให้เงินไปซื้อครับผม
เอาดีอะไร
เราจะแจกสกุชชี่ทั้งหมดนี้เลย
ยกเว้นของน้องยาดานะครับ
ใช่ใช่ยกเว้นของน้องเยนะเก็บเก็บเก็บ แจกแค่นี้
นี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ค่ะโดยกติกานะคะเหมือนเดิมค่ะติดตามได้ที่เพจ Epic Toy ขึ้นให้ตรงนี้
อืม
นี่และที่สำคัญนะคะไปกดไลค์ที่เพจของสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยที่ Grand Travel ขึ้นให้ตรงนี้เหมือนกัน
ขอให้เงินมาพี่ผมไม่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่เขาเขาจะแจกเขาจะแจกบ่อยๆเขาจะมีของมาแจก
ไปขโมยเงินเขานะ อืม
ใช่
อ๋อ
และใน อี พี ต่อไปครับ Epic Girl Toy จะทำอะไรก็อย่าลืมดูนะครับและวันนี้พวกเราสี่คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
ผม
สวัสดีค่ะพี่ทับทิมค่ะเห็นสกุชชี่หนูไหมคะ
ค่ะ อันไหนเอ่ย
แบบนี้ค่ะ
หัวซองอะนะ
ใช่ค่ะ
ครัวซองหายไปไหนแล้วอ่ะ
หายไป
นั่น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 
เฮ้ยนั่นเดี๋ยวนะ
พี่แอร์เอาของหนูมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ของหนู
ข้าวเช้าพี่เลยคนละครึ่ง
ไม่ได้
คนละครึ่งนะ
ไม่ได้
เอาก็ได้ก็ได้
ไปแล้ว บินไม่ได้